ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะผมอยู่กับผมตั้มตั้มทีวีนะผมก็วันนี้พาท่านผู้ชมนะครับ มาอยู่ที่นะครับ สะพานไม้บ้านหนองยางนะผมก็มาชมนะครับ บรรยากาศน้ำท่วมนะผมก็ตอนนี้มาแล้วนะผม ในข้ามคืนนะครับผมระดับน้ำขึ้นมาเกือบถึงระดับไม้แล้วนะผมแล้วก็ถนนนะครับที่เป็นถนนก่อนก่อนถึงสะพานก็น้ำตัดไหลผ่านหมดแล้วนะผมทั้งสองฝั่งเลยนะผมนี่ อันนี้ก็ท่วมหมดแล้วนะผม น้ำมาเร็วมากนะผมก็คือเขาเปิดมาจากเขื่อนนะครับผมนี่นะครับ มาเร็วมากนะผม เดี๋ยวไปชมกันนะผม ครับท่านผู้ชมนะผมเป็นบรรยากาศตอนประมาณหกโมงเช้าวันที่ยี่สิบหกนะครับ กันยานะครับ อ่าหกสี่นะผมนี่นะครับ สภาพน้ำนะครับผมเกือบถึงสะพานแล้วนะผม เดี๋ยวไปดูตรงคอสะพานนะครับ น้ำเร็วมากนะครับ อันตรายนะผมตอนนี้ก็ พอดีอยากจะมาถ่ายคลิปนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่าจะ อ่าสภาพน้ำนะครับ ที่บ้านหนองยางนะครับ เป็นยังไงตอนนี้นะครับ ผมสำหรับท่านใดนะครับที่ อ่าเป็นชาวบ้านหนองยาง แล้วก็อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ผม อยู่ต่างอยู่ที่อื่นนะครับ ผมก็อยากให้ได้ดูคลิปนี้นะผมนี่นะครับ ตรงนี้ก็ผมขี่รถมอไซค์ผ่ามาตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ก็มอไซค์ก็ ก็ก็ลึกเหมือนกันนะผมนี่ นะครับ ระดับน้ำตรงนี้ก็อยู่ที่นู่นละนะครับ เกือบ ประมาณเลยหัวเข่าขึ้นมานะครับ ตรงถนนนี้นะแต่น้ำก็ไหลเร็วมากนะผม มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ไปต่อไม่ได้นะครับ ผมคือมอไซค์ก็มาจอดไว้ตรงนี้เลย นะครับ ก็จะพากันไป ไปยามมองนะครับ ไปยามมองนะครับ แต่ว่าสภาพน้ำก็ไหลแรงมากนะครับผม นี่นะครับ ถึงระดับคานเลยนะเนี่ย ไหลเร็วบุบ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 เลยนะผม นี่นะผม ก็มาเร็วมาแรงนะครับ แค่ข้ามคืนนะผม จากน้ำแห้งๆนะครับผม นี่มาดูฝั่งนี้นะครับ ท่านผู้ชม นี่ฝั่งนี้นะครับผม ไหลเร็วมาก เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผม แต่ว่าผมต้องเอาโทรศัพท์มาไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเปียกนะครับผม เอาโทรศัพท์ไปด้วยไม่ได้นะ ดูแล้วนี่ เดี๋ยวไปดูสถานการณ์ก่อน เอาโทรศัพท์ไปด้วยเปียกแน่นอนนะครับ นี่คือผมลุยน้ำนะครับผม อ่าระดับน้ำ คลิปก่อนนะผม เข้าไปดูคลิปก่อนนะผม ตรงนี้ไม่มีน้ำนะผม ตรงนี้จะไม่มีน้ำเลยนะครับ ไม่มีน้ำนะครับ แค่ข้ามคืนเดียวนะครับ น้ำเกือบเท่า เกือบเกือบถึงหัวเข่านะผม น้ำไหลแรงแล้วก็ไหลเร็วมากนะครับผม นะครับ นี่ ออกไปนี่แล้วอู้น้ำพัดเร็วนะครับผม ถึงไหนแล้วไม่รู้นะครับ โอเคท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ก็โอ้ย เดี๋ยวต่อคลิปอีกนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ นะครับ ตรงนี้น้ำออกมาจากห้วยนะครับ นี่ตรงที่ออกมาจากห้วยทีแรกนะครับ ระดับมันจะไม่สูงขนาดนี้นะผม ก็จะ แค่หลังเท้านะครับ ตอนนี้อยู่ที่ระดับหัวเข่าแล้ว ตรงนี้ ตรงนี้ระดับหัวเข่าแล้วนะครับ ผม นี่นะ หัวเข่าแล้วนะ ไหลเร็วด้วยนะครับ ผมนู่นนะครับ โอเค เห็นไหม ระดับน้ำ โอ้ ตรงนี้เลยหัวเข่าแล้วนะผม ตรงนี้เลยหัวเข่าแล้ว ไหลเร็วนะครับ พัดกิ่งไม้มานะครับ <coughs> เดี๋ยวจะพยายามมองนะครับผม น่าจะเอาไปได้อยู่โทรศัพท์ ผมจะเอาไปเสร็จแล้วผมจะเอาไว้ตรงที่มันสูงๆนะครับผม แต่ว่าถ้าเอาลงไปด้วยน่าจะเอาลงไปไม่ได้นะ โอ้ ตรงนี้ลึกมาก รถก็วิ่งผ่านไม่ได้นะครับ ตรงนี้นี่ รถใหญ่ก็วิ่งผ่านไม่ได้นะครับ ลึกแล้วนะครับ แล้วก็น้ำพัดแรงนะครับ รถกระบะก็สัญจรผ่านไม่ได้นะ พัดเร็วมากนะครับ ตรงนี้ อันนั้นพ่อตานะครับ พ่อตากับอ่า พ่อโหลนะครับผมนั่น แกไปก่อนนะผม ผมตามไม่ทัน ตรงนี้พัดเร็วนะครับผม ต้องค่อยๆเดิน โอ้ ถ้าล้มไปนี่โทรศัพท์ผมพังเลยนะเนี่ย ผมต้องหาที่จับก่อนนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้มันเป็นทางโค้งอ่ะ กัน เอ้ย ตรงนี้ไหลแรงมากนะผม ต้องไปหาถุงก่อน กันไว้ก่อนครับผม หาอะไรก็ได้มันลอยนะครับผม ต้องไปที่เถียงนานะครับ ตรงนี้ท่วมหมดแล้ว ครับ บรรยากาศสดๆร้อนๆนะครับที่บ้านหนองยางตัวนี้นะครับน้ำ น้ำแก่งนะผมออกแล้วนะผม นะครับ <coughs> แก่งออกแล้ว นี่เขาพากันถอดของไว้ตรงนี้นะครับ นี่ไหลออกเลย พื้นที่สูงมากแต่ว่า ไม่มีพื้นดินแล้วครับตรงนี้ โอ้ ผมต้องถอดกางเกงก่อนนะครับ ไม่ได้ <coughs> เดี๋ยวถอดกางเกงก่อน ถอดกางเกงถอดรองเท้าบูท ครับ <coughs> ฝนเพิ่งตกนะครับผม ถอดกางเกงก่อนนะครับผมไม่ไหวครับ รองเท้าบูทต้องใส่ไป ผมว่านะ ถ้าไม่ใส่รองเท้าบูทไม่ได้นะ โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะไปกู้มองก่อนนะผม ไม่งั้นมันจะเปียกนะผมฝนก็มาอีกแล้วนะครับโอเค ครับท่านผู้ชมนะครับผมตอนนี้น้ำท่วมนะผมนี่ทุ่งนาถ่ายรูปเก็บไว้ ถ่ายเก็บไว้ มุกมันโทรมานำแหละ ว่าอันที่ให้ขับรถนำไปไปเฮ็ดงาน มุก เออ โอ้ข้างหลังนี่มิดหมดเลยนะครับผมนี่ นี่นี่นี่ ตอนนี้ท่วมหนักที่สุดนะครับ หลายปีที่ผ่านมานี่ท่วมหนักเลยนะผมขึ้นมาถึงข้างบนเถียงนะผม ขอบสระนะครับ ท่วมหมดเลยนะมิดหมดเลยปลาออกไหม ปลาออกหมดแล้วนะครับ ปลานิลใหญ่ๆนะครับผมปลาตะเพียนนะผมไปหมดเลย นี่ นี่ ป่านวลจันทร์ปลายี่สกไปหมดแล้วนะครับ นี่นะผมถ่ายเป็น เก็บไว้นะผมทางนู้นเป็นน้ำหมดเลยนะทางนู้น น้ำหมดเลยนะครับผมคันแทนั้นเหลือนิดเดียวตรงนี้ลวงไปแล้วนะครับไหลออกไปเลย ไป พอไปยืนตรงนั้นก่อนเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้หน่อยไปยืนตรงนั้นก่อนคราวเดียว เดี๋ยวถ่ายรูปเก็บไว้